สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อยุธยาค่ะ กับโครงการสินทิวาธานีนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกค่ะ อาทิเช่น ห้างโรบินสันอยุธยานะคะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะกับอยุธยาซิตี้พาร์คด้วย ส่วนด้านในโครงการเนี่ยก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีการเข้าออกนะคะด้วยระบบคีย์การ์ดด้วย ถนนโครงการเนี่ยใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆนะคะ มีทั้งสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็สนามเด็กเล่นด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 63/5 ค่ะ พื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้นค่ะ ที่มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 80.2 ตารางวา มีห้องนอนเนี่ย3ห้อง 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ค่ะ แยกออกมาจากตัวบ้านด้วยอีก 1 ห้องนะคะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงตอนนี้ตามเนยเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาค่ะคุณผู้ชมก็จะมีลานจอดรถขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเนยคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะจอดรถได้ถึงประมาณ 4 คันเลยค่ะ และทางด้านนี้ค่ะเรามีการต่อเติมนะคะ ที่เนยบอกว่ามีห้องอเนกประสงค์เนี่ยทางด้านนี้เหมือนกับเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะทำค่ะ เป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกได้เลย เป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ทำเป็นห้องสตูดิโอได้แบบสบายๆเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็ยังมีพื้นที่นะคะ คุณผู้ชมทางส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถจัดวางค่ะเป็นโซฟาได้เลยทำเป็นโซนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นได้นะคะ วางชั้นวางทีวีต่างๆค่ะ ชั้นวางของ แล้วก็ลึกเข้ามาด้านในเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะตั้งค่ะทำเป็นโซนทำงานก็ได้ หรือว่าอาจจะตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารทางด้านนี้ค่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดินลึกเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ ซึ่งเรามีการ built-in เอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยค่ะ ก็จะมีชั้นวางของซิงค์ล้างจานนะคะ และเมื่อเปิดประตูออกมาทางด้านหลังบ้านค่ะ ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมอาจจะต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะ มีหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ก็สามารถทำเป็นพื้นที่ส่วนครัวไทยค่ะ ไว้ทำกับข้าวทำอาหารนะคะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาชมห้องแรกกันก่อนนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ก็สามารถวางเนี่ยเป็นที่นอนขนาด 6 ฟุตได้เลย เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับความพิเศษของห้องนี้ค่ะ ก็คือจะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ และอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่น ๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องพระค่ะ หรือว่าห้องแต่งตัวแบบ walk-in closet ก็ได้ และสำหรับห้องน้ำนะคะ จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียว ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านสินทิวาธานี เริ่มต้นที่หน้าแมคโครอยุธยา ขับตรงไป 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนไฮเวย์ 3056 จากนั้นขับตามทางอีก 4.4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากจะมาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ค่ะ หรือว่าช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายค่ะ ให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ